ก็เป็นแนวทางปฏิบัติสู่สันติภาพ
อืม ครับ ก็เป็นแนวทางไง
แล้วก็เป็นเงื่อนไขที่เราเองแหละเป็นคนกำหนดสี่เรื่องใช่ไหมทั้งเรื่องไอ้ถอนอาวุธหนักเก็บกู้วัตถุระเบิดปราบแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็ไอ้บริหารพื้นที่ซับซ้อนเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วถ้าไปดูในปฏิญญาที่ลงนามกันเนี่ยไอ้ declaration ฉบับนี้เนี่ยมันก็มันก็อยู่ภายใต้กรอบที่ว่านี้แหละนะ
ครับ
ก็คือลดความตึงเครียดทางทหารให้ เอ โอ ที เข้ามาดูเรื่องการถอนอาวุธยุทโธปกรณ์การทำลายไอ้เจ้าทุ่นระเบิดอะไรทั้งหลายเนี่ยนะแล้วก็มีการให้ละเว้นการกล่าวอ้างใช้ข้อมูลเท็จกล่าวหาสร้างวาทกรรมอะไรต่างๆเพื่อมันสร้างบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตรเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ขณะเดียวกันก็ให้เร่งฟื้นฟูและรักษาความเชื่อมั่นตามแนวชายแดนแก้ไขความแตกต่างอย่างสันติใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเรื่องของการงดใช้กำลังให้ให้พยายามใช้เวทีทวิภาคีในการเจรจาภายใต้กรอบ
ครับ
อาร์ บี ซี จี บี ซี เจ บี ซี อะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
สุดท้ายก็บอกด้วยซ้ำไปว่าเมื่อดำเนินการทั้ง สี่ห้า ข้อที่เราเอ่อเรียกร้องให้ทำแล้วเนี่ยถึงจะถือว่าเป็นการสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์ที่ดำเนินอยู่และไทยจะแสดงเจตนารมณ์ในการส่งเสริมความเชื่อมั่นและไว้วางใจโดยดำเนินการปล่อยเชลยศึก
ครับ อือฮึ
ก็หมายความว่าถ้า สี่ห้า ข้อนี้มันไม่ไปไหนเลยเนี่ย
มัน ก็ไม่ต้องปล่อย
ก็ไม่ปล่อย
เออ
นะฮะเพราะนั้น
ครับ
มันก็ดูมันก็ไม่ได้น่าจะเสียหายอะไรนะ
ครับ
อืม
ก็เขาจะมี action plan อย่างที่เขาบอก แล้วก็มีรายละเอียด
แล้วมันมีไทม์ไลน์แล้วด้วยใช่ไหมว่าจะไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดเมื่อไหร่จะเริ่มถอนอาวุธกันเมื่อไหร่อะไรเนี่ยนะฮะ
อา ตรงไหน อา ครับ
เข้าใจว่าวันนี้ก็เริ่มมีสัญญาณจากทางกัมพูชาที่เขาเริ่มเอากำลังอาวุธออกไปบางส่วนแต่เพียงแต่ว่าทางไทยเราก็อาจจะบอกโอ้ยตบตาหรือเปล่าประมาณนั้น
จัดฉาก ไอ้ไอ้นี่ ไอ้นี่เขาบอกว่าทันทีที่มีการลงนาม แล้วก็ทางฮุนมาเน็ตเขาพูด เขาบอกในขณะที่ผมอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ย
อืม
ผมก็ได้สั่งการ อ่า ให้ในพื้นที่ได้เริ่มดำเนินการ
อืม
นะ และทางเพจของ Air Force อะไรของ ของไทยเนี่ย อ่า เขาก็ไปดู เออ มีการเคลื่อนไหวจริง แต่นะฮะ
อืม
บทสรุปของฝั่งไทยที่เฝ้าสังเกตการณ์เนี่ย เองก็จัดฉากแหละ เพราะว่าเอาไปให้เห็น
อืม
แต่อีกจำนวนหนึ่งเนี่ยยังตะคุ่มตะคุ่มยังซุ่มกันอยู่
อืม
อ่า อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ถึงเวลาเขาก็จะมีคณะผู้สังเกตการณ์ที่ตั้งขึ้นมาเป็นคนไปดูด้วยนะพี่โก้
อ่ะ
นะ สามสี่จุดเนี่ยเอาหนึ่งสองสามก็ต้องไปดูไปสังเกตการณ์ยืนยันด้วย
จริงๆผมกลับมองว่าไอ้การประชุมรอบนี้ทั้งที่มีการลงนามกันไปหลายฉบับรวมถึงเรื่องของการประชุมอาเซียนซัมมิตรอบนี้
เป็นเนื้อเป็นหนังที่
จีนจีนจะดูมีบทบาทน้อยไปหน่อย
น่า น้อย
มันไม่ถ่วงดุลกับสหรัฐสักเท่าไหร่แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันดูเหมือน
ถูก
มันมาทางคือคือเราไปไม่ใช่จะเรียกเราอาเซียนเนี่ยโดยเฉพาะอันวาเนี่ยแกให้หน้าให้ตาทรัมป์เยอะไป
ของทรัมป์มากเกินไป
อืมมันเยอะไป
ทั้งๆที่เราอยู่ในบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยกลับไม่ให้จีนเขามีบทบาทไม่ได้อยู่ในซีนตรงนั้นเลย
คือจีน เราลองนึกง่ายๆเนี่ยไอ้ไอ้เรื่องแรเอิร์ธเนี่ยถ้าเราเป็นจีนเราก็จะมองด้วยตาของขวางนะ
ครับ โอ้โห ครับ
แบบเฮ้ยมึงก็รู้ว่า
ว่าว่าครูกำลังรบกันอยู่
กูกำลังบีบ สหรัฐอยู่ใช่ไหม
อ่าแล้วกลับดันไปยินยอมไปเอออไปอะไรเขาผมยังนึกถึงตอนที่สหรัฐอเมริกาจะมาใช้สนามบินอู่ตะเภาสำรวจขี้เมฆตอนนั้นเนี่ยก็เรายังโอ้โหไม่ได้มันจะต้องมาเป็นฐานอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
แต่วันนี้ก็มาในอีกวิถีโค้งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องอาวุธทางการค้า
แล้วเราเราก็ไปยอมเรื่องไอ้สงครามการค้าเยอะมากใช่ไหมอืมแล้วพอมาบวกกับเรื่องนี้อีกใช่ไหมฮะ
ครับ อ่ะ ครับ
อืม
ผมผมเห็นความ
แล้วแล้วสหรัฐนี่เอาด้วยความที่ตัวเองได้หน้าทรัมป์ได้หน้าเยอะเนี่ยก็เอาใจกัมพูชานะ
มันมันประหลาดนะพี่ก็
ยกเลิกคำสั่งห้ามซื้อขายอาวุธกับกัมพูชาไปแล้ว
คือคุณกำลังลงนามสันติภาพไปแมปแมปเพื่อที่จะ
ขายอาวุธให้ซะงั้น
รีบขายอาวุธเลยปลดล็อกเลยมาเลยมาซื้อเลยซื้อเลย
อ่า อ่า
อาวุธคืออะไรล่ะครับ
อ่า
อาวุธคือทูตของสงคราม
อืม
คุณบอกว่าคุณสนับสนุนสันติภาพแต่ในขณะเดียวกันกับปลดล็อกตรงนั้นแล้วก็กวักมือให้เข้ามาซื้อซื้อซื้อได้แล้วซื้อได้แล้ว
แล้วจะกลับมาร่วมซ้อมรบอีกนะ
เออ
เออ
แล้วแล้วนี่มัน
แล้วเพิ่มตำแหน่งสำหรับบุคลากรกัมพูชาประจำเอ่อเวสต์พอยต์
ไปไปได้ให้โควต้าเพิ่มไปเรียนหนังสือ
อ่าไม่ต้องมาพึ่งไทยไง
เออนะ
เพราะไอ้ไอ้คุณมาเลตนี่มันพึ่งไทยต้องมาใช้โควต้าไทยอ่าตอนนี้ไปให้กัมพูชาเลย
โควต้าไทยอ่ะ ก็ก็แปลกๆอันนี้ก็เพิ่งจะลงนามสันติภาพไปแมปแมปเพื่อที่จะให้มันไม่ต้องมีการไอ้เผชิญหน้ากันแต่กลับกลายเป็นติดเขี้ยวเล็บเพิ่มโอ้อยากได้ เอฟ สิบหก ใช่ไหม
อืม
นะเอาไปเลย
ไม่ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
นะไม่มี ไม่แน่นะพี่โก้สแกมเมอร์
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะเอออันนี้ตรงนี้ก็แปลกแปลกอย่างมากเลยที่ทันทีที่ลงนามแกลกนะฮะปลดล็อกให้กลับมาซ้อมรบซื้ออาวุธนะติดเขี้ยวเล็บก็นี่คือวิธีคิดของสหรัฐอเมริกาครับ
อืมอืมอืมก็เดี๋ยวนายกกลับมาเมืองไทยเอ่อเสร็จแล้วไปกลับไปใหม่ใช่ไหมไปเซ็นวันเนี้ยเข้าใจว่าไปเซ็นไอ้ไอ้ไอ้
เมื่อคืนไปเห็นว่าไปสามทุ่มพี่โก้
อ่า
แล้ววันนี้ถือว่าเป็นภารกิจในวันที่สองที่กัวลาลัมเปอร์ที่นายกรัฐมนตรีไปวันนี้ยังเป็นรอบของอาเซียน summit อ่าจะบวกนั่นบวกนี่บวกสามนะอ่า
อืม ก็เห็นบอกมีไปบวกเกาหลีเนี่ยแล้วก็ยกระดับไอ้เรื่องสแกมเมอร์ขึ้นมา
อ่า อ่าเนี่ยมันจะมีสามประเด็นหลักๆที่เราประชุม อาเซียนเกาหลีในวันนี้และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องภัยอาชญากรรมไซเบอร์
อืม
ก็คงจะร่วมไม้ร่วมมือกัน เห็นบอกว่านายกแถลงในนามประเทศไทยได้เสนอสามแนวทางความร่วมมือนะทั้งเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเศรษฐกิจดิจิตอลเรื่อง เอ ไอ อ่าแล้วก็เรื่องของอะไรเรื่องของการลงทุนและก็หนึ่งในนั้นก็คืออ่าเรื่องของสแกมเมอร์ที่ว่าครับพี่โก้ครับ
ครับ
ก็นายกน่าจะตีตั๋วยาวพี่โก้พรุ่งนี้คงจะไปต่อที่เกาหลีใต้เลย
อืม
นะเพราะว่าเป็นความต่อเนื่องแล้วก็กว่าจะกลับมาก็เสร็จสิ้นภารกิจที่เกาหลีใต้
เกาหลีใต้นี่ก็คือเอเปก
เอเปกที่เกาหลีใต้ที่เป็นเวทีที่แม่ทรัมป์เองไม่รู้จะโชว์ได้เหมือนกับที่กัวลาลัมเปอร์หรือเปล่า
ก็งาน